โอเคสวัสดีครับ สวัสดีพี่วิชัยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับได้นำรถ Xpander คันนี้นะครับ มาส่งให้ถึงมือคุณพี่วิชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดินทางจากโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะครับกระบี่มือหนึ่งเรื่องรถยนต์มือสองที่ ศาลายานครปฐมนะครับมาถึงที่จังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ไหมเพชรบูรณ์อำเภอเมืองนะครับ
ใช่ฮะใช่ ครับผม
มาถึงมือมาที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถที่ขับดีมากครับXpander ปี 19ครับไมล์แท้ 80,000 โลนะครับผมการันตีโดยพี่ชาวลิต บดิชนานันท์นะครับกระบี่มือหนึ่งเรื่องรถยนต์มือสองนะฮะ ก็อยากจะสอบถามคุณพี่วิชิตนะครับ
วิชัยฮะ
วิชัยโทษทีครับคุณพี่วิชัยนะซื้อรถคันนี้ได้ยังไงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
อ๋อแฟนชอบดูติดตามคุณชวลิตครับ
อ๋อเป็น FC
ที่ช่อง YouTube ครับผม
ครับเป็น FC ที่เพชรบูรณ์นะครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็ดูในคลิปใช่ไหมครับดู YouTube
ดู YouTube ครับดูครับ
ดู YouTube แล้วทีนี้ก็ เลือกซื้อผ่านทีมงานเลยใช่ไหมครับทีเนี้ยถามว่าใน
ใช่ฮะผ่านคุณชวลิต
YouTube กับตัวจริงครับต่างกันไหมครับ สภาพรถเป็นไงบ้างครับสวยถูกใจไหม
ก็โอเคดีครับ
ครับผม
ครับผม
เมื่อกี้ได้ลองขับแล้วนะเป็นไงครับเครื่องเกียร์เป็นไงผม
ครับผม อ๋อแอร์เย็นฉ่ำเลยครับ
แอร์เย็นใช่ไหม
ครับผมเงียบเครื่องเงียบครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นรถที่ขับดีนะครับผม พี่ วิชัยฮะวิชัยเนี่ยได้
ครับผม
ซื้อรถเป็นเงินสดนะพี่
ใช่ฮะโอนครับผม
ซื้อรถเป็นโอนนะฮะซื้อรถโดยยังไม่เห็นรถตัวจริงเลยนะครับผมมาแล้วก็ได้ลองและถูกใจ ในตัวรถนะครับผมอันนี้ก็ขอขอบคุณพี่วิชัยกับครอบครัวมากนะครับที่ไว้วางใจในทีมงานรถบ้านคุณชวลิตนะครับ ก็ขอให้พี่วิชัยแล้วก็ครอบครัวนะใช้รถคันนี้เนี่ยมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะครับผมแล้วมีอะไรอยากฝากบอกคุณชวลิตไหมครับ
อ๋อก็ขอบคุณมากครับที่ให้
ครับ
ราคาดีๆครับ
ครับผม โอเคแล้วก็ขอบคุณมากครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม